เป็นพิธี
สามอันสิ
เฮ้ยเราแบบ
เฮ้ยเราแบบเฮ้ยเราแบบ
ได้อีก
อีกอีก ระวังตกน้ำ
ทั้งหมดคือแผนการ
ถอยมา
ของเจ้ พี่เบลและแตงไทย
เนี่ย
ซึ่งเน่ๆด้วย
เนียนมากอะไรมาก
ร้อง ให้
แอดลิบได้เขียนเองแหละ
อ้าว ฉันบอกเลยเป็นเพลง Happy Birthday ที่ฉันตั้งใจร้อง
แล้วเอามาผสมผสานกันนี่
ซึ่งจริงแล้วฉันไม่ได้จะซ้อมตรงนี้ฉันให้แกเข้าไป
มีแอดลง ad-lib พูดไปเรื่อยอ่ะจริงๆก็ไม่ได้ไม่รู้เรื่องหรอกแต่แบบฉันทำตั้งแต่แกเดินเข้าไปนั่นแหละเริ่มเลยจ้ะ
เครียดเครียดไป ทุกคนใจหายใจความมุกกันออกมา
อุ้ยร้องไห้โอ้มุกเดินออกมา อย่านะ เดี๋ยวเห็นก็ทุกคนเนาะอวยพรมาหมดแล้ว
อ่านให้ฟังหน่อยดิ
ยังไงแกลองไปอ่านดูแล้วกันว่าเขาอวยพรว่าอะไร
เยอะเกิน
โอ้ยเยอะเกินฉันว่าตีสองกันไม่ได้นอนอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปกินเค้กกันดีกว่า
เอ๊
สรุป
กินตรงนี้เลยไหม
สรุปเข้าไปกินเค้กจ้าฝนตกจ้าพัก
ยุงกัดไหม
เอาใครไม่ใส่ไวเลสครับลงน้ำเลย ถ่ายรูปไปถ่ายรูปหน่อยเร็ว
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
เออถ่ายรูปหน่อยเร็ว
เออไปถ่ายรูป
อ้าวเดี๋ยวมุกถ่ายให้แล้วกันนะมุกไปมุกมุกไปถ่ายรูปพวกเรามากิน
นี่เครื่องเต็มเลย เดี๋ยวมุกถ่ายให้
คนทำใช่ไหมคนทำ
มุกถ่ายรูปแป๊บพวกเรา action
ไอ้จ้านะ
จริงๆน่าถ่ายจากฝั่งนู้นนะ
ใช่ต้องถ่ายจากฝั่งนู้นแต่พวกเราอยู่ฝั่งนี้ไง
เราเรียงดีๆนะ
ไปใคร speed ดีๆไปตั้งกล้องเร็ว
ใครใครจะถ่าย
ใครถ่ายใครถ่ายไม่ไปตั้งกล้องได้ป้าเดี๋ยว
ใครวิ่งเร็ว
เขาบอก
อุ้ย ยิ่งจวด
กิ้งกือไปไหน
มีอะไรจะพูดไหม
ที่แกออกมาฟังที่แบบ
มีอะไรจะพูดไหม
เลี้ยวแขนเดินควง
ขอบคุณมาก
ดวงฤทัย
ไม่ใช่อะไรไงเขินอ่ะ
กันตา
เครื่องใครน่ะ
เหมือน
คือแบบน่ารักปะ
ก่อนลาจากนี้ไป เธอยังจะกลับมา ยังคอยอยู่ถึงนาที คอยคนดี หวนมา อยากบอกให้รู้แก้วตา ที่ยังคอยอยู่ที่บ้านก่อน บ้านก่อน
มันเกิดเนี่ย
รัก เธอยังไม่ลืมใช่ไหมมันอยู่ที่บ้านกอก
พอไอไอคนเดียว
บ้านกอก ขอร้องน้องจงเห็นใจ
ร้องไห้
เธอยังหลอกเลยนะ โอ้ย
ทำไมเป็นเพลงนี้วะ
ฉันก็ไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับงานวันเกิด
ไม่ไงมันเป็นสีสันไง
Happy birthday เต้นท่าปุ๊กเลย
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday to you
Happy birthday
โอ้โหก็สอนดีแกเต้นแบบนี้ Happy birthday Happy birthday ไม่อยากทำนะ
เอาคู่สามคู่ห้าคู่แปดพร้อม
ก็หาก็หาคู่แปด Happy birthday to you
เขียนกันได้
อย่าเถียง
คุณแม่
Happy birthday
Happy.